โชครถแห่โชว์สปิริตขึ้นคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องคู่บอลเชิญยิ้ม ภายหลังจากออกรายการโหนกระแสบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ได้กลับมาขึ้นเวทีร่วมกันอีกครั้ง โดยประเดิมเวทีแรกที่งานหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยทั้งคู่ได้ชูมือร่วมกันก่อนขึ้นเวที และยืนยันว่าได้เคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะกลับมาทำงานร่วมกันเหมือนเดิมทั้ง 50 คิว และทั้งคู่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงร่วมกัน โดยบอลเชิญยิ้มยังได้โพสต์ไอจีถึงงานดังกล่าวว่านครศรีธรรมราช งานศาลหลักเมืองเจอกันครับ ขอบคุณการเดินทางในครั้งนี้ พี่หนุ่มกรรชัย โจ๊กเกอร์แฟมิลี่มาแล้วจ้าแม่จ๋าส่วนทางด้านของโชคไทยรถแห่ก็ได้โพสต์รูปที่ถ่ายคนเดียว แต่ด้านหลังเป็นเครื่องบิน พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่าถึงแล้วนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช คืนนี้พบกันคอนเสิร์ตกับพี่บอลเชิญยิ้ม และโชคโชคมงคล และอีกหนึ่งโพสต์หลังจบคอนเสิร์ตก็ได้โพสต์ภาพรวมที่มีแฟนๆร่วมงาน พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณพี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มาสนุกด้วยกันกับพี่บอลเชิญยิ้มและโชคโชคมงคลแฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจครับ และล่าสุดโชครถแห่ได้ออกมาโชว์สปิริตขึ้นคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องคู่บอลเชิญยิ้ม โดยได้ระบุข้อความสั้นๆว่า คืนนี้พบกันที่ชายหาดแหลมสมิลา จังหวัดสงขลา คอนเสิร์ตพี่บอลเชิญยิ้ม และโชคโชคมงคล เรียกว่างานนี้ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ